สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมรายการเกม Rock Review สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกมเกรียนๆนะครับ ชื่อเกมว่า Haunt The House นะครับ ต้องลองหามาเล่นดูนะครับ เกมแฟลชทั่วไปครับ โดยเนื้อเรื่องในเกมนะครับ เราก็จะได้เล่นเป็นผีน้อยเกรียนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ แต่แล้ววันหนึ่งก็มีพวกคนเข้ามา 30 คนนะครับ ย้ายเข้ามาในบ้าน แล้วก็ไม่หลับไม่นอนสักทีครับ เราก็ต้องมาหลอกพวกแม่งนะครับ ครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นเกมที่เกรียนชิบหายนะครับ ต้องหาโหลด เอ้ย ไม่ต้องหาโหลดครับ เล่นตามเว็บมาครับ ถือว่าเป็นเกมที่แบบ หาสรรหาความเกรียนไม่ได้ครับ เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่สวยครับ <laughs> มา skip ไปเลย โดยปุ่มที่เราต้องใช้ก็คือลูกศรนะครับ หรือตามหลักก็ใช้ WASD ก็ได้นะครับ แล้วก็ Space Bar คือการสิงเข้าไปอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสิงเข้าไปอยู่ในอะไรนะตู้กระจกนะครับ และจะมีค่าต่างๆนะครับ เนี่ยครับ spook นะครับ ที่ผมซูมไปนะครับ แล้วก็จะมีค่าแดงๆด้วยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาหลอกหลอนคนนะครับ ทำไมมึงไม่ยอมหลับยอมนอนสักทีวะนะฮะ ไอ้นี่ไม่ค่อยช่วยอะไรครับ เล่นผีผ้าห่มครับ ไม่มี แอร์แถวนี้หรอวะไม่งั้นเอาผีช่างแอร์ไม่เลย ผมไปเล็กนะเอาไม่ใช่ แทบ ไม่มึงต้องแยกไปคนละทางเนี่ยไปทางเดียวกันไปทางเดียวกันก็จบแล้วนะ เกลียดเล่นต่อ โอ้ย งงดิงงกลับบ้านไปกลับบ้านไปดูดนมแม่ซะ กลับบ้านไปครับ โชคดีด้วยหนู ไปเรียบร้อยครับ ยังไม่จบครับยังเหลือไอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับต้องจัดหนักครับคนเดียวแล้ว กลับบ้านไปดื่มนมแม่ซะไอ้หนู ไปยังวะ โอ้มึงเอ้ย มึงเจอขนาดนี้มึงยอมเถอะ ในที่สุดก็จบเกมแล้วครับ เราก็อยู่อย่างสงบสุขนะครับวันนี้อะไรครับเนี่ยอ๋อ โอ้ผีครับ อันนี้ไม่ต้องห้ามใครมาอยู่นะครับ เอาครับจบในแรง B ครับถือว่าเป็นแรงที่ทุเรศมากครับก็ขอจบคลิปในเท่านี้นะครับ